ด้วยครับ
สวัสดีครับแต่ว่าวันนี้ไม่ต้องจ้างก็ได้ดูดวงรายสัปดาห์กัน
ครับอาจารย์ครับ
เหมือนเดิมนะครับ
ติดตามกันได้นะฮะก็เรียกว่าเรื่องราวของดวงของเรานี่ต้องอัปเดตกันนิดหนึ่งครับอาจารย์ครับ
ครับในช่วงสัปดาห์จากนี้ไปนะครับเราจะเริ่มกันเลยนะครับ
ครับอาจารย์
ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์กันเลยนี่นั่งอยู่ข้างๆในวันอาทิตย์วันเนี่ยเออ
ครับผม อาทิตย์เลยครับอาจารย์ครับ
ทั้งจอมยุ่งนะครับแล้วก็ท่านผู้ชม
ทั้งพี่ตุ๊กตาด้วย
ที่เกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายนะครับ
ครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่หัวเลี้ยวหัวต่อที่จะเปลี่ยนเดือนในทางโหราศาสตร์นะครับ
ครับอาจารย์ครับ
จากเดือนกันยายนเป็นเดือนตุลาคมนะครับที่จริงตุลาคมนี่ถ้าเกิดว่าแบบสากลอ่ะ
ฮะ
วันที่หนึ่งแต่ว่าช่วงช่วงประมาณวันเสาร์วันอาทิตย์นี้ก็จะเริ่มเปลี่ยนเดือนทางโหราศาสตร์อ้าวแล้วจะมีผลอย่างไร
ครับ
ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ จะเป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะมีอะไรมีงานชิ้นใหญ่ให้ทำครับ
ครับ
งานชิ้นใหญ่แบบที่ผมมองว่าในรอบปีนี้นะ น่าจะเป็นโครงการหรือเป็นชิ้นงานที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย
ไอ้ยะ
การตัดสินใจนะครับที่สำคัญเกี่ยวเนื่องกับท่านที่ทำอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นลักษณะที่ดิน
ครับ
การทำงานชิ้นใหญ่โปรเจกต์ใหญ่เขาบอกว่าเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำละช่วงของสัปดาห์นี้คนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับเหมาะสมผมแนะนำครับว่าให้พยายามหาเพื่อนหาหุ้นส่วนนะครับหาเพื่อนหาหาหุ้นส่วนเนี่ยเข้ามาร่วมครับร่วมในการทำกิจการนี้นี้นะฮะเนี่ยที่จะวางแผนให้บังเกิดขึ้นจะดีที่สุดนะครับ
ครับ ฮะ
สิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเหมาะสมเลยครับว่า
ครับอาจารย์
ท่านเนี่ยจะต้องหาอะไรที่เป็นพวกต้นไม้มาประดับบ้านประดับที่ทำงานหน่อยหนึ่ง
อื
จะช่วยเสริมดวงอย่างมากเลยนะสัปดาห์นี้
ม ครับผม
มีผลเยอะแล้วก็สิ่งใดที่ท่านตั้งใจมุ่งหวังมีโอกาสที่จะสำเร็จได้ง่ายครับ
ครับ
เรื่องของความรักนะครับ
ฮะ
ความรักคนที่เป็นคนรักที่มีแฟนกันมานานแล้วจะส่งผลได้ดีเป็นพิเศษแต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นโสดนะครับ
ครับ
หาคนรักที่อายุมากกว่าตัวเองสักหน่อยหนึ่งนะครับจะหรือว่าคนที่มาสนใจถ้าเกิดเข้าขายอายุมากกว่าเนี่ยค่อนข้างดีพิจารณาไว้เป็นพิเศษครับ
ครับอาจารย์ อื ม
ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับ
ครับอาจารย์ครับผม
วันจันทร์นะครับเป็นสัปดาห์ที่ตัวท่านพูดเรื่องความรักกันเลยนะครับ
ครับ
ความรักคนที่เป็นวันจันทร์ในช่วงของสัปดาห์นี้มักจะเจออาการคนรักเคยเผด็จการ
ครับอาจารย์
<laughs> มีจะอาจจะถูกบังคับหน่อยนึงนะให้ไปทำนู่นทำนี่ที่ไม่ค่อยไม่ค่อยจะโอ้โหคือบางทีเราก็ขี้เกียจนะบางทีเราก็ไม่ค่อยชอบใจนะแต่ถ้าเกิดในวันจันทร์เนี่ยสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งคือเรื่องของเงินทองทองครับดูเหมือนกับว่าความรักบางทีถูกบังคับมากนะ
ครับ
แต่เงินทองนี่รู้สึกไม่ถูกบังคับนะแถมมีลื่นไหลมาเรื่อยๆเลย
อื
ท่านที่เกิดในวันจันทร์เอ๊ะสัปดาห์หน้าเขาแห่ไปทำอะไรกันนะวันที่สิบหกคือวันที่หนึ่งกับสิบหกเนี่ยท่านที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยนะครับ
ม ฮะ แหม
เรื่องของโชคลาภนะค่อนข้างโดดเด่น
ลุ้นกันนะครับ
นะครับอย่างน้อยสุดนะมีนิดๆหน่อยๆนะครับหรือว่าอย่างน้อยสุดได้สิ่งที่เป็นของล้ำค่านะครับติดไม้ติดมือมาแน่นอนนะครับช่วงสัปดาห์นี้มองเมียงมองหาดีๆนะครับใครจะใครจะเรียกว่าให้ให้ของมีค่านะครับลองคุยกับเขาดูนะครับมีโอกาสได้ลุ้นสูงนะครับ
ครับ
เรื่องของอท่านที่เกิดในวันอังคารต่อไปเลย อังคารนี่นะครับ ช่วงสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ตัวท่านเองมีภาระหน้าที่รับผิดชอบโดยเฉพาะยิ่งท่านที่มีญาติพี่น้องเป็นสุภาพสตรีนะครับ ท่านจำเป็นครับจะต้องอาศัยเรียกว่ากำลังใจครับในการที่จะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยเข้าไปดูแล take care ท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับช่วงของสัปดาห์นี้เนี่ยจำเป็นครับจะต้องโดยเฉพาะท่านเป็นสุภาพบุรุษนะต้องดูแลสตรีให้ดี
ฮะ
เพราะว่าดูเหมือนกับว่าโชคลาภ
ครับ
จะมาจากคนรักนี่ย้ำแย้งบอกเลยแต่ว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้หญิงล่ะ
ไอ้ยา
ผู้หญิงเนี่ยนะครับจะต้องให้กำลังใจให้ดี
ฮะ
เพราะว่าคนรักของท่านเนี่ยนะครับ ปกติเลยอันนี้แบบแบบว่าทั่วๆไปนะ
ครับอาจารย์
คนที่เป็นผู้หญิงคนรักเป็นผู้ชายนะส่วนมากเลยนะจะนำโชคลาภมาให้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น
อ่า
ขึ้นอยู่ว่าเราอยู่ในฐานะอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเกี่ยวข้องกับคนที่เกิดวันจันทร์แล้วก็
ครับ
นะครับดูแลให้ดีแล้วเงินทองจะมาจากคนรักอ่า
ฮะแหลม
นี่คือเรื่องของคนที่เกิดวันอังคารนะครับ
กลางคารนะครับ
ต่อไปท่านที่เกิดในวันพุธครับ
ครับผม
วันพุธเป็นสัปดาห์ที่ตัวนั้นเองมีลุ้นในเรื่องของเกี่ยวเนื่องกับการที่จะได้พวกอสังหาริมทรัพย์ที่ดินนะครับ แต่การได้นะจะได้มาจากทางคนที่เป็นบุตรหลานบริวารนะครับ คนที่เป็นรุ่นน้องนะครับ ถ้าเกิดว่าเสนอเรื่องของเอ๊ะพี่พี่ช่วยไปดูแลเรื่องของที่ดินหน่อยสิ
ฮะ
ให้หาคนมาซื้อที่ดินเนี่ยแบบนี้เราเข้าไปพูดคุยแล้วมีโอกาสได้เงินคอมมิชชั่นเป็นนายหน้านะครับ
อืม
จะเป็นอาชีพหรือเป็นสมัครเล่นก็แล้วแต่
ฮะ
โดยเฉพาะท่านที่อยู่ในแวดวงอสังหาริมทรัพย์ในช่วงของสัปดาห์ที่เกิดวันพุธเนี่ย
ครับ
make money ได้เยอะเหลือเกิน
โอ้โห
นะครับ
แหลมเลยอาจารย์
ถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยจะออกรถออกราสัปดาห์นี้ก็เหมาะนะครับท่านที่เกิดวันพุธบอกว่ารอมานานละลังรอมานานนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ลองเดี๋ยวดำเนินเรื่องนะครับ ที่จะจะกู้หรือว่าจะนัดออกรถเหมาะมากครับ
ครับ เหมาะมากนะอ่า
ท่านที่เกิดท่านที่เกิดวันพุธนี่นะครับ
ครับผม
เรื่องที่เรื่องที่เหมาะคือเรื่องรถรา
ครับผมอ่า
เรื่องของการเงินการทองแต่เรื่องที่ไม่สู้จะเหมาะแล้วต้องระมัดระวังสูงเลย
ครับ
คือเรื่องของความรัก
อ้าว
อ้าวจะหลุดปากพูดอะไรกับคนรักไปเนี่ยระวังนับหนึ่งนะครับพูดแล้วเข้าใจผิดกัน
ครับ
เราเราพูดหนึ่งเขาก็ต่อเป็นสองสามสี่
อ้าวอ้าว
<laughs> บางทีดูดูผิดเพี้ยนไป
ต้องระวังนิดนึงนะฮะเรื่องนี้
เออ สองบางทีเราเราก็ด้วยความที่ใจร้อนเอง
ครับ
ใช้คำพูดรู้สึกว่าใจร้อนอยู่พอพูดออกไป คนรักบอกทำไมพูดแรงจังเลย
ทำไมต้องพูดรุนแรงขนาดนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยไหมฮะโอ
เออ มันเจ็บปวดเพราะฉะนั้นคน้ที่เกิดวันพุธต้องเพลาๆเรื่องคำพูดนิดนึงนะครับ
ครับ
บอกว่านิ่งเสียตำลึงทองนะครับ ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับพฤหัสบดีนะครับ สิ่งที่น่าเป็นห่วงก่อนเลยบางทีดูดวงนี่อย่าไปอย่าไปเหมือนกังวลมาก
ครับ
แต่ว่าอะไรที่มันเด่นชัดเนี่ยก็ต้องต้องระมัดระวังไว้ก่อน
ครับอาจารย์
สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือเรื่องการเงินการทองนะครับ
อื ม
ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาถ้าพอจำได้มักจะต้องเอาเงินไปดูแลเรื่องของครอบครัวนะครับ เรื่องของอะไร แต่ว่าช่วงสัปดาห์นี้เนี่ย เงินเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะต้องใช้เยอะถ้าเป็นเรื่องที่เกิดจากคดีความ
ครับ
หรือการขัดแย้งกันบางทีการขัดแย้งนี่
ฮะ
ก็เปรียบเทียบเหมือนกับการเป็นคดีกันนะเหมือนเวลาที่คนมีอะไรที่ต้องต้องต่อสู้กันในทางในทางนิติกรรมสัญญานะครับหรือแม้แต่การที่ว่าบางทีอย่าไปท้าพนันกันนะ
ฮะ ครับ ไม่ดีนะฮะไม่ดี
ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงสัปดาห์นี้
ครับ
อ่ะถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วเราเรายอมที่จะมีเดิมพันอู้แพ้เลยนะ
โอ
เออเพราะฉะนั้นถ้ามองถึงแม้ในแง่ของการเสี่ยงโชคนะภาพรวมของท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีช่วงสัปดาห์นี้บังเอิญมันไปไปคล่อมไปไปใกล้วันที่สิบหก
้ ครับ พักก่อน <laughs> พักก่อน
พักก่อน
<laughs> พักก่อนแล้วกันช่วงนี้
จะปลอดภัยไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าสิ่งที่จะจะช่วยทุเลาได้ก็คือว่าเรื่องของคนที่เป็นเพศตรงข้ามเนี่ยนะครับ
ครับผม ครับอาจารย์
ยังพอให้คำปรึกษาได้นะครับแต่ไม่ถึงกับหวานแหววมากนะเพราะถ้าเกิดวันพฤหัสบดีในช่วงสัปดาห์นี้ต้องถือว่าหายใจลึกๆนะครับค่อยๆทำใจเย็นๆเพราะว่าดูเหมือนเรื่องต่างๆนี้จะค่อนข้างเครียดนะครับ
ฮะ อืม ครับ
ก็ระมัดระวังนิดนึงครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ
ครับผม สุขครับผม
วันศุกร์วันศุกร์นี่ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูดีนะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่คนที่เกิดวันศุกร์นะครับถ้าหากว่ามีผู้ใหญ่เรียกไปพบเนี่ยบอกว่ามาคุยกันหน่อยไม่ต้องกลัวบางทีเขาบอกผู้ใหญ่เรียกปิดห้องคุยนี่กลัวนะ
อื ม ครับ โอ้โหเป็นที่ที่น่ากลัวที่สุดแล้วอาจารย์ครับเวลาเขาเรียกเขาไปคุยตัวต่อตัวแล้วปิดห้องเนี่ยโอ้โห
นะ เป็นห้องเย็นแล้วเปล่า
จะมีซองขาวมาหรือเปล่า ตกใจ
ซองกฐินผ้าป่าท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับช่วงของสัปดาห์นี้นะครับคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นเพศตรงข้ามนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ
ฮะ ครับผม
จะให้คุณท่านนะครับก็คือจะให้ท่านเนี่ยนะครับได้มีโอกาสที่จะเรียกว่าแสดงผลงานสังเกตดูไอ้โอกาสนี้มันจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยทีนี้มันจะมาถึงจังหวะของท่านนะที่เกิดวันศุกร์นะครับเพราะฉะนั้นจงแสดงความสามารถให้เต็มที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผลงานที่ต้องสร้างยอดสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับบริษัทองค์กร
ครับ ฮะ ครับ
หรือบางทีถ้าทำทำเป็นธุรกิจในครอบครัวเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยจะดูว่าเออเราจะนำพาธุรกิจครอบครัวไปรุ่งไหมนั่นที่ถ้าเกิดวันศุกร์ในช่วงสัปดาห์นี้นะถือว่าเดิมพันน่ะสูงท่านจะก้าวเข้าสู่ความเป็นผู้ใหญ่นะฮะหรือว่าจะแจ้งเกิดเนี่ยก็ช่วงสัปดาห์นี้แหละนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามองในเรื่องของความรักนะครับความรักเนี่ยดีอย่างหนึ่งก็คือ คนที่อยู่ในฐานะของคนที่เป็นอะไรนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของคนรักนะครับมีมีเกณฑ์นะครับว่าจะเอ็นดูท่านเป็นพิเศษนะฮะเพราะฉะนั้นจะทำคะแนนนะครับต้องทำในช่วงนี้นะครับจะดีมากที่สุดนะครับส่วนเรื่องของคนคนรักท่านเองนะก็สามารถที่จะปรึกษาหารือกันได้แต่ระวังอย่างหนึ่งครับอาการของการปรึกษาหารือเนี่ยบางทีมันหุนหันพลันแล่นนิดนึง
ครับ ครับอาจารย์
จะปรึกษาเรื่องเงินทองหรือธุรกิจก็แล้วแต่นะครับค่อยใจเย็นค่อยพูดพูดกันเพราะว่าไม่ได้ห่วงว่าทะเลาะแต่ห่วงว่าถ้าต่างคนต่างตัดสินใจเร็วแล้วไม่ไม่เบรกกันเนี่ย
ฮะ ฮะ ฮะฮะ
บางทีเงินที่ลงทุนไปเออระวัง
อ้าว
เงินมันน่ากลัวยิ่งกว่าทะเลาะเองนะ
แล้วมันไม่ใช่เงินน้อยๆนะอาจารย์เนาะลงทุนทำธุรกิจเนี่ยอันตราย
ใช่แล้วดูเหมือนกับว่าท่านท่านจะมีจังหวะที่จะ
ครับ
เดิมพันลงลงทุนไปเนี่ยก็ค่อยๆนะครับค่อยๆตัดสินใจนะครับสุดท้ายท่านเกิดในวันเสาร์นะครับ
ไอ้ยา ครับผม
วันเสาร์เป็นสัปดาห์ที่ตัวท่านเองนะครับมีความความคิดจินตนาการความเรียกความเพ้อฝันค่อนข้างเยอะคำว่าเพ้อฝันในที่นี้หมายถึงว่าถ้าท่านเนี่ยนะครับคิดที่จะทำโครงการใดๆก็แล้วแต่ไม่เหมือนคนที่เกิดวันอาทิตย์วันอาทิตย์เนี่ยเป็นจังหวะทำแต่คนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ผมแนะนำครับว่าให้
อืม ครับ
ลองค่อยๆคิดใส่ใส่ตองดูให้ดีเพราะว่ามันเป็นจังหวะของการที่ว่าท่านจะเตรียมตัวทุกอย่างเลยโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับ
ฮะ
การเอาเงินไปลงทุน
ครับอาจารย์
อย่างที่ผมบอกครับถ้าสังเกตดูสัปดาห์ไหนคนที่เกิดในวันไหนพร้อมลงทุนได้ผมจะบอกจังหวะนะครับคนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยให้รั้งรอแล้วก็คิดคิดให้เยอะ
ฮะ ครับ
บางทีเราคิดอยู่เนี่ยจะลงทุนจะทำนู่นทำนี่คิดไปไกลได้ครับเพราะเงินยังอยู่ในกระเป๋า
อื
<laughs> ยังไม่สายยังไม่ลงทุนไปนะครับสัปดาห์นี้นะคิดให้ให้ให้เสร็จดีก่อน
ม ครับ
ถึงจังหวะผมจะบอกนะครับเรื่องของความรักครับความรักเนี่ยจะเป็นอย่างไรก็ได้เว้นอย่างเดียวว่าอย่าเพิ่ง กลับไปหา return นะคนที่มีแฟนเก่าเนี่ยแล้วคิดว่าเอ๊ะสัปดาห์นี้ลองไปคุยดูไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะฮะ
ครับอาจารย์
จะมีความรักกับคนปัจจุบันนะครับหรือว่าจะมองมองโอกาสใหม่ๆได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนเก่าชวน
ฮะ
return สัปดาห์นี้เนี่ยให้เก็บไว้ก่อนนะ
โอ้ห้ามเดินถอยหลังว่างั้นเถอะนะ
ยังไม่เหมาะ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าคนเกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้ภาพรวมนะต้องเก็บเนื้อเก็บตัวเก็บงำความคิดให้เยอะนะครับอย่างนี้ถึงจะปลอดภัยครับผม
ครับผม อ่านะครับนี่คือเจ็ดวันของเรานั่นเองนะฮะในสัปดาห์นี้นะฮะไปจนถึงวันพฤหัสหน้านะฮะก็จะมาอัปเดตกันต่อได้เป็นยังไงนะส่งข้อความมาบอกกันได้นะฮะแม่นยำกันแค่ไหนอาจารย์โอมก็จะพยากรณ์ให้อยู่ตรงนี้นะครับแน่นอนทุกวันพฤหัสบดีครับแล้วก็วันนี้อาจารย์โอมนะฮะก็มีของรางวัลมาแจกให้ด้วยสำหรับผู้ที่ส่งข้อความมามากที่สุดนะฮะวันนี้กี่รางวัลอาจารย์ครับ
ใช่ครับ วันนี้ผมขอสองรางวัลสำหรับท่านที่ร่วมบุญด้วยกันนะครับกับโหรพลิกชีวิตรางวัลแรกเลยนะครับอยากให้มีเงินมีทองไหลมาเทมาใช้กำไลยันสมบัติจักรพรรดินะครับจะอยู่ด้านหน้านี้นะครับอันนี้คือรางวัลที่หนึ่ง
ครับ ครับผม ฮะ ครับผม เรียกว่าเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองเลยแหละนะฮะอันนี้ใส่ไปทอล์กรายการมาสินค้าโอ้โหลูกค้าชมใหญ่เลยนะฮะเออแหลมตรงนี้
ใช่ใช่นะครับ เออ ใส่ไว้แล้วเงินทองจะมานะครับจะมียันเรื่องของหัวใจนะครับหัวใจพระศิวลีนะครับ
ครับผม ครับอาจารย์
หัวใจเศรษฐีใส่ไว้นะครับรางวัลที่สองนะครับอยากให้มีคนที่ได้ไปนะครับครบเครื่องเลยทั้ง
ฮะ ครับ
เสน่ห์ทั้งบารมีทั้งการเงินนะครับผ้ายันเทพขุนแผนมหามนตรา
ครับผม
นะครับจะพกติดตัวง่ายๆนะครับใส่กระเป๋าสตางค์ไว้นะครับพกติดตัวไปก็จะได้ครบเครื่องเลยนะครับทั้งเรื่องงานเรื่องเงินครับ
ฮะ ครับ อันนี้แจกให้นี่คือไม่ไม่รวมกรอบนะฮะอันนี้ใส่กรอบโชว์เฉยๆนะฮะ
ใช่ ใช่อันนี้เป็นเป็นการโชว์แต่ให้เห็นจริงๆคือผ้าที่อยู่ข้างใน
ครับผม
อันนี้คือรางวัลที่ที่หนึ่งและที่สองของวันนี้นะครับแต่เราก็ยังมีหลายทั้งประจำเดือนด้วย
กับสองครับผมครับผมส่งมามากๆเลย ของประจำ เดือนนี้ด้วยนะฮะของอาจารย์โอก็จะเป็นเทพขุนแผนนะฮะในปางปฏิบัติธรรมนั่นเองนะครับแจกให้นะครับแล้วก็จะมีอีกหลากหลายว่าตอนนี้ที่ทยอยเข้ามานะครับมีจากอาจารย์แบงค์นะฮะมีจากอาจารย์น้องแล้วก็ของทางรายการด้วยนะครับมีทางโทรศัพท์มือถือมีหลากหลายรางวัลมากเดี๋ยวจะค่อยๆมาเล่าให้ฟังกันแล้วมีอะไรบ้างแล้วกันนะแต่วันนี้ต้องเบรกกันก่อนนะครับ
ใช่ครับ
สี่ สอง สอง หนึ่ง เก้า เก้า ห้า และ สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ นะฮะทั้งสองช่องทางเลยส่งเข้ามาวันนี้มากที่สุดนะฮะหนึ่งกับสองรอรับรางวัลกันได้เลยนะครับเบรกสักครู่เดียวฮะช่วงหน้ากลับมาเปลี่ยนชีวิตกันครับ
ล้มแล้วลุก คลุกคลานกี่หน จะทน